เมื่อนี้กับมาหาเยี่ยมยามเนาะเพื่อนสหายดำครับาหาสาไสุบันเนาะงมันนี่ใช่ไหมบวกเพื่อนซอยพันเมื่อกีนี้เอายางมอดประตูขเขาเพื่อนอาหาสาไดำนะเป็นตูบหน้อยคอยหกักเพื่อนนาะตัวนี้เนาะอยู่ผู้เดียวโซดเพื่อนเพิ่นแต่ปอร์ไม้เป็นเอาสิไปผมแหละเนาะเพื่อนหลังนั่นแหละเพื่อนสุบันแหละมื่อกี้เพราะว่าสิบบวกเพื่อนซอยเพิ่นมื่อกี้ สวัสด <earth. S 2> th ี FC ทุกท่านโอ้เอนี่ถือว่าทีมงานสาซีสาของของเราถือว่าโบได้ลงาวานแฮไสมองเนาะถือว่าเอนี่ออกมาเคื่อนสุบันเนาะเอนี่ถือว่ามาโบเคื่อนซวยเพิ่นเอนี่ถือว่าเพิ่นโอ้จัดอาหารแบบเล่าๆเมียเห็ดอาหารโอ้ขากเลยแมงกินุ่นแมงกินุ่นแมงกินุ่นนี่แกงหน่อไม้โอ้ขากสุดยอดเอนี่น่อไม้แซ่บโอ้เนี่ยเมียเพิ่นเมียเพิ่นเห็ดสุดยอดเลยเด้อวหน้าทีมย์สของสาซีเพิ่นเอนี่ อ่าจะไปใส่ละห่สายดำเพิ่นอ่าลูกสาวข้าพเจ้าอันนี้โอ้ยเมียข้าพเจ้าเองเลยงามๆมานี่อ่าโท่ <c oughs> เนี่ยมันออกพามากินแถวนี่แหละแถวไฮแถวสวนเท่านี้แหละอันนี้ฮะสวนเพิน่นสวนอะไรหลังบักใหญ่หนึ่งสวนเพิ่นอย่เริ่มเด้อฝากติดตามมาได้อมาเอือนทีมงานพวกเขาสีลงอีกแล้วเนาะสีลงอ่ากวดมองแต่ว่าพวกเขาก็ไดเอาเพื่อออกดอกแต่พวกเขาก็ลอยอาศัยลอยทั้งนี้ฮัติดแล้วลอยไปห้อยทั้งนั้นเมียข้าพเจ้าบอกติดยัง ติดยังเลยติดนี้โอ้ด uh huh? like ีๆโ้ยข็อย่าดกม่มีแต่เฮากติดนะเพิ่นก็ติดคือกันอ้าวเด้อผักติดเาติดแล้วติดตามทางช่อง YouTube เด้เด้อยู่ลุมนี่แหละเนาะอย่าลืมกดกดไลค์กด Subscribe ให้เด้อเด้ออ่าอย่าลืมติดตามเนาะนี่อาหารบ้านเฮาพี่น้องกงนอไม้กงนอไม้นี่อันนี้แมงิแมงนนี่นโอ้ ขักมึงดูคนกินหมดมึงดูส่วงลูกคำาวมังง่ามึงดูเห็ดเขายาวแม่นี่นี่เห็ดเขาดูสับแซ่บจนน้ำลายเลยคนเห็ดเขาข้าวมังง่ายมึงดูอ้าวใสยรับมึงดูกินเห็ดมึงดูใส่แดงติดแล้วโใส่แดงติดแล้วติดยังจำข้าวมังง่ายกันใหม่เห็ดว้าผักกะลิจนน้ำลายเลยทางนี้มาพี่น้องมาดูเห็ดข้าวมังง่มึงดูเอาแล้วเอาไปมากินไปกินมากลุ คู่ดำมาบอกินผักขาแบบนี้ไปกินกะจีใส่นมยาสลบมนละบาดนี่กินเข่าก็เลยไปกินบาดนี้อ้าบ่เป็นยังไงวะกินอะไรกินของหวานนนั่แหละบ่เมนเบาเท้าบ่เมนโบไลเด้อหน่เด้อเบาดวงเบาดวงกินนี่ไหงกินโน่นนี่ป้าถั่วบักขาแนี้นี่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 ไม่กินโน่นแซ่บเนี่ยอืมกินบักข่างนี่แก้ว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 วานเท้านี่แก้วนี่ตำบักพริกดา้าล เนอะเขาเนี yeah. ้ยว่าละนี่แซ oh ่าเข่าเข่าเปิดเดีน้องไว้บวกเพื่อนได้บานนี่เอ๊ะผู้วยสวยสร้างเอา กำลังหดท้าจะได้ขึ้นท้าจะไดนนี่มาเนี่ยไปลงซีไปลงของมาเนี่ยโบเคลื่อนโบเคลื่อนมีท้านผู้ช่างก่อนมาเนี่ยอ,อน,นี้ผู้ช่วยน้อยเดย้ได้ผู้ช่วยเดียวเอ้ยไปไหนลูกผู้ช่วยเพ่อนี่อผู้ช่วยได้นี่จะจีช่วยไปได้นะีนะถูกใจช่วยช่วยสอ